สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดต ทุเรียนครับสวน ซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าสี่แยกตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนครับ ทุเรียนห้าปีกว่าครับ ตอนนี้ห้าปีประมาณ ห้าปีเก้าเดือนครับพฤษภาเนี่ยสิครบหกปีครับ ห้าปีเก้าเดือน ตอนนี้มาอัปเดตการขึ้นน้ำนะพี่น้อง การขึ้นน้ำให้น้ำช่วงช่วงหางแย้ไหมนี่แหละครับพี่น้อง ว่า เราจะให้มันยังไงน้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับร้อนมาก ครับ ช่วงหางแย้ไหมนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้หางแย้ไหมครับ หางแย้ไหม ให้น้ำ สิบนาทีครับ สิบนาที สิบนาทีนี่ ให้ ให้ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับพี่น้องปีนี้ ปกติให้สิบนาทีก็ให้ทุกมื้อก็ได้แต่ว่า อากาศมันร้อนนะครับพี่น้องก็เลยซอยปรับความซุ่มเย็นของหน้าดินน้ำ ก็เลยให้ สิบนาที ตอนเช้าสิบนาทีตอนบ่ายสิบนาทีครับพี่น้อง นี่แหละปีนี้ ให้น้ำกะสิบ่คือปีที่แล้วปานใดครับพี่น้องปีที่แล้วนี่ให้สิบนาที ให้ทุกมื้อก็ได้ครับเพราะว่าอากาศมันร้อนบางก็แล้วแต่บางสวนนะครับพี่น้อง บางสวนก็ให้ ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่ครับพี่น้องแล้วแต่เทคนิคแต่ละสวนครับบ่คือกัน สวนซองเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ให้ สิบนาทีครับพี่น้อง สิบนาที นี่แหละครับคือกระไห้อยู่นี่ครับ บางต้นก็มีสามหัวถึงสี่หัวครับนี่ให้สิบนาที บ่ได้ให้หลายว่าสิบนาทีนี่ก็ถือว่า ซุ่มอยู่ครับเพราะว่าหัวสปริงเกอร์เขามัน แต่ละต้นมันมีหลายหัวครับบางต้นก็สามหัวบางต้นก็สองหัวสี่หัวแล้ว เบิ่งความซุ่ม ของดินเขาเด้อครับพี่น้อง ก็ เขาให้ไปแล้วมันซุ่มดีบ่เขากับเบิ่งดินเขานำครับ ส่วนหางแย่ใหม่อยู่นี่ให้ บ่หลายนะครับพี่น้อง เลี้ยงน้ำนะครับพี่น้องเขาเอื้อมมาเลี้ยงน้ำโซ้ยน้ำก็ว่าได้ ภาษาอีสานครับโซ้ยน้ำ ให้พ่อได้ให้หน้าดินบ่ บ่ บ่เปียกแห้งครับพี่น้อง นี่แหละโซ้ยน้ำนี่แหละเมื่อสิคืนประมาณนี้แหละครับก็เริ่มคืนเจ็ดได้เลยครับพี่น้อง นี่ก็สิบนาที สิบนาที หางแย้ไหมครับ มันก็เริ่มสิพลิกลูกแล้วครับเริ่มสิขึ้นเจ็ดแล้วครับนี่ นี่ครับ ช่วงหางแย้ไหม ให้สิบนาทีครับให้เช้าเย็นครับ เพราะว่าตอนนี้ สียูหรือสีล่วงก็เกี่ยวกับการให้น้ำนะครับพี่น้องแต่ละอากาศกับบ่คือกันแต่ละพื้นที่ครับพี่น้อง สิให้โดยรวมกับบ่คือกันครับพี่น้อง บางทีซื่นแห้งเขาก็ให้บ่ให้หลายครับ คืออยู่สวนนี่ให้สิบนาทีครับ ปีที่แล้วก็ให้อยู่ครับสิบนาทีคือกัน อืม ให้ไปเรื่อยๆครับให้ทุกมื้อก็บ่ผิดครับให้เรื่อยๆบ่ได้ให้หลายนะครับ ก็แล้วแต่สูตรแต่ละสูตรก็บ่คือกัน อยู่นี่ให้สิบนาที สิบนาทีกะ อาจจะให้ทุกมื้อครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ให้ สิบนาทีตอนเช้าตอนเย็นอีกสิบนาทีครับ เพียงคือให้แบบนี้ครับให้เพียหนาดินบ่ให้แห้ง เพราะว่าปีนี้อากาศ มันบ่คือเก่านะครับพี่น้องเราก็ต้องปรับสภาพเพียบ่ให้ ทุเรียนเครียดบ่ให้หลายนะครับ ให้สิบนาทีก็ถือว่าเปียกอยู่ครับพี่น้อง นี่ ก็ขึ้นเกล็ดได้นะครับพี่น้องขึ้นลูก สิพลิกลูกแล้วล่ะนี่ บางบางลูกก็พลิกลูกแล้วครับพี่น้องนี่ละ ช่วงนี้ก็ สีวิกฤตหรือบ่วิกฤตสีร่วงหรือสีโลนก็อยู่น้ำการให้น้ำนะครับพี่น้อง เราต้องเลี้ยงน้ำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทุเรียนเฮา ตั้งแต่ดอกไอ้ดอกตูมมาเพิ่นล่ะครับพี่น้องตั้ง อยู่นี่ดอกตูม นี่ดอกตูมแบบนี้นะครับพี่น้อง ดอกตูมเราเนี่ยต้นตอนดอกตูมซ้ำนี่ ให้สิบนาทีครับจากที่แตะกอนให้เครื่องชั่วโมงมากอะถอยลงมาเรื่อยๆ สิบหามาเหลือสิบนาทีเว้นวันก็ไล่มาเรื่อยๆครับบาดนี้ พอแต่หางแย่ใหม่นี่ก็ให้แค่สิบนาทีครับ ช่วงช่วงใหม่ๆก็ยังให้อยู่สิบนาทีเว้นวันบาดนี้ ช่วงนี้สีขึ้นเขียวๆจังซี่ สีขึ้นแบบนี้นะครับพี่น้องขึ้นเจ็ดเขาเอิ่นว่าพริกลูก ให้สิบนาทีเช้าเย็นครับพี่น้อง นี่ละ ที่เป็นยังคือให้เช้าเย็นเพราะว่า อากาศมันร้อนครับพี่น้อง นี่แหละอากาศมันร้อนก็เลย เปลี่ยนแปลงเวลาให้เนี่ย เพื่อ เลี่ยงความชุ่มชื้นในดินเฮาเพราะว่าดินปีนี้มันร้อนแห้ง ทุเรียนกะย่านทุเรียนเขียนนะครับพี่น้องกะเฮ็ดหาไปซั่นละ ว่ามันอยู่อยู่กันเลยให้เช้าเย็นครับพี่น้อง นี่นี่คือการแต่งแต่งขัวด้วยครับพี่น้องเห็นดิ การแต่งแต่งเฮ็ดจังได๋มันขัวใหญ่ นี่พี่น้องก็ยังซื้อว่าหลายเลยนี่นี่เด้อ ผมสิเอาออกเด้อนี่กิ่งมันข้างบน ผมสิเอาออก นี่เลยครับ ก็สิเบิ่ง นี่มันสิอยู่ทางข้างนี่เขาออก นี่ครับเอาไว้ซ้ำนี่อีกอาทิตย์หนึ่งมันก็ใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ การแต่ง มาแต่งแต่บักเขือพวงหน่อย นี่ครับ ตัวนี้เขาเอาดอกนี่ นี่ ตัวนี้เขาเอาเบาเขาเบานี่ เอาแต่ม้วนนี่ก็พอแล้วครับนี่ใหญ่แล้ว นี่ แต่ง การแต่งขัว ทุเรียน การแต่งดอก แต่งให้ ดอกใหญ่เขาต้องแต่งแต่หน่อยๆครับแต่งซ้ำนี่ก็ได้ครับ ส่วนเขาดอกมาเต็มเขาพ่อเขาแต่งซอยมัน มันก็สิใหญ่เร็วครับปึ๊บปึ๊บเลยเพราะอาทิตย์ยังครับสี่มือหามือใหญ่ การให้น้ำเขาครับ น้ำให้พ่อหรือบ่พ่อครับ เบื้องมองนี้เด้อครับ ถ้าตัวนี้แดงบ่สีออกเขียวๆ คือน้ำบ่พ่อครับต้องเพิ่มน้ำ ถ้าสีเลี้ยวๆหน่อยๆจ้อยๆออกแดงๆครับคือน้ำบ่พ่อครับเพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับพี่น้องสำหรับทุเรียนเป็นดอกใส่ปุ๋ยได้นี่ดุนนี่ อยู่นี่ใส่ดึงหย่อนน้ำนะครับบ่ได้ใส่หยังหรอกครับ ใส่เป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับ กินแคลแม็กครับกินแคลแม็กใส่ไปแล้วนี่ครับ นี่ก็ยังหลายนี่ก็แต่งออกสินะครับพี่น้องนี่ แต่งยิ่งแต่งเร็วยิ่งโตเร็วครับพี่น้อง มันหลายเลยครับพี่น้องบ่หน่อยนี่ เอาออกด้านนี่ครับพี่น้องเขาอยากให้ขัวใหญ่ตัวได้เขาก็เอาไว้ เอาไว้หน่อยขัวใหญ่ครับ นี่ครับถือว่ามันหลายเลยเอาออกจังสิ นี่ ใหญ่ครับแบบนี้ ซ้ำนี่เหลือกับใหญ่แหละครับสมบูรณ์น้ำ ครับบ่แม่นว่าเขาสิ ดอกบ่แต่งแต่ว่าอยากให้ขัวใหญ่เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง อยากให้ดอกใหญ่ขัวใหญ่ก็ต้องแต่งดอกซอยขัวก็สิใหญ่ จงดอกไว้หน่อยเอาไว้หน่อย ดอกไอ้สมบูรณ์ครับนี่ละคือการให้น้ำมื้อนี้ครับ เทคนิคการให้น้ำ สิบนาที เช้าเย็นสำหรับปีนี้ครับพี่น้อง อากาศมันบ่คือเก่า อืม ให้สิบนาทีเช้า แลงกับสิบนาทีครับพี่น้อง ให้เพื่อบ่ให้เกิดความเครียด ทุเรียนมันร้อนครับพี่น้องนี่ละ เขาให้เขาเอิ้นว่าโซ้ยน้ำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง การให้ดอกให้น้ำทุเรียนครับพี่น้อง นี่นะครับคือการให้น้ำนี่ครับ ให้สิบนาทีเช้าเย็นครับ ผู้ลางคนก็สิถามว่าคือมีเวลาไปให้มัน ถ้าเฮ็ดทุเรียนเขาก็ต้องมีเวลาครับพี่น้องช่วงนี้ ช่วงวิกฤตได้ครับพี่น้องนี่ช่วงนี้ต้องเอาใจใส่ สม่ำเสมอให้น้ำ ให้น้ำผิดชีวิตเปลี่ยนมาได้ครับพี่น้องช่วงนี้ ช่วงเขาเอิ้นว่าหางแย่ใหม่นี่นะครับ แล้วแต่สูตรแต่ละคนครับบ่คือกันครับแต่ว่าอยู่นี่ให้ สิบนาที นี่ครับถ้ารุ่นนี้แล้วให้สิบนาทีให้เช้าเย็นครับ บางเที่ยก็ให้ตอนเช้า สิบนาทีตอนเย็นก็อีกสิบนาทีครับ ซอย ความร้อนนะพี่น้อง เพราะว่า อากาศมัน บอกบ่ถูกนะครับ ปีนี้กับปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้กับปีที่แล้วแต่เฮ็ดดอกก็ยัง เฮ็ดบ่คือกันครับ ปีที่แล้ว เฮ็ดดอกเฮ็ดง่ายมาไวปีนี้ทำดอกก็ยากครับพี่น้อง เนี่ยมันมีลูกแล้วเขาก็ต้องโซ้ยน้ำบ่ครับโซ้ยน้ำบ่เพราะว่าอยู่สวนนี่สูตรสูตรเฮ็ดดอกก็โซ้ยน้ำบ่ครับ จังมาครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้โศกสารนะครับพี่น้อง เฮ็ดธรรมดา อยู่สวนนี่บ่ได้โศกสาร ปีที่สามแล้วก็ยังครับก็ยังเฮ็ดธรรมดาอยู่โศกเฮ็ดธรรมดาครับ เฮ็ดธรรมดากะหยุดน้ำ เปิดตาดอกกวดโค่นเท่านี้นะครับ ตอนเฮ็ดดอก โซ้ยน้ำเอา นี่ก็ให้น้ำแค่สิบนาทีครับ นี่รุ่นนี่ก็มะเขือพวงใหญ่เลยนะครับ พี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ อยู่ในแถวเดียวกัน มะเขือพวงใหญ่ครับนี่แต่งแต่งดอกไปรอบนึงครับนี่ตอนนี้ใหญ่เต็มแล้วครับ ใหญ่เต็มละ ใหญ่เต็มละ ยอดกะมาครับ ยอดกะมา ยอดกำลังสี กำลังสีเริ่มกลางครับพี่น้องนี่นี่ละดึงยอดพร้อมดอกครับพี่น้อง บางบางบางใบก็เริ่มกลางแล้วครับ พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องก็หัวขวัญอยู่ว่าเสียท่านบ่ครับพี่น้อง คอยดูกันไปครับว่าดึงยอดพร้อมดอก นะ เพราะว่ายอดออกมาแล้วครับนี่ ทุเรียนดอกบานใบกับสีกลางกับสีเริ่มแก่ครับ ยอดสุดนี่ใบมันบ่หลายหรอกครับ เพราะว่า ในสภาวะอากาศมันร้อน มันสิดึงยอดออกมาเฮาก็ดึงเพื่อ บ่ให้มันไปไหลตอนไข่นกกระทาก็ว่าไปครับ นี่แหละ การให้น้ำ ดึงยอดพร้อมดอก ก็จังว่าแต่ละแถวนี่ครับนี่ คือว่าแถวนี่มันเป็นหน่วยหน่อยครับพี่น้อง กะมีว่าวปิดเปิดครับเป็นว่าวปิดเปิดคือว่าตัวนี้เปิดสิบนาทีหอดสิบนาทีก็ไปปิดว่าวแล้วครับพี่น้องนั่นล่ะ เฮ็ดว่าวไว้ปิดเป็นบางต้นไปครับพี่น้อง ผู้คนก็สิว่าทุเรียนแปลงไงก็สิปิดอยู่บ่กะ ทุเรียนเฮาบ่แปลงไงเฮาก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้องผู้แปลงไงเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เด้ครับพี่น้อง เออ เพิ่นก็ปิดเอาอยู่คือวัดสารฟาร์มเพิ่นเพิ่นก็สี่ร้อยต้นอยู่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้คือกันครับพี่น้องนี่ ตัวได้น้ำหน่อยน้ำแรกก็ปิดเอาครับพี่น้อง อืมเพราะว่าเขาเฮ็ดทุเรียนนะเขาเฮ็ด เขาเฮ็ด ให้มันได้แต่ละคู่ต้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดสวนเกิดต้นหนึ่งไปบ่มาดอกบ่มาสิมันก็เสียเวลาไปนะครับเขาก็เลยปิดเป้าเป็นบางต้นเอา เพราะว่าเกิดต้นหนึ่งบ่มาเขาก็เสียเวลามาเลี้ยงมันฮอดปีหน้าไปนะครับพี่น้อง เลี้ยงมันฮอดปีหน้าพุ่นจังสีได้ดอกเขาก็ต้องดูแลบำรุงมันต่อไปคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละการเฮ็ด ทุเรียน ต้นนี้ก็เริ่มพลิกลูกแล้วครับพี่น้องพูดอยู่ไปปลายนะพลิกลูกแล้ว พลิกลูกแล้วดอกกันยังมีอยู่ตัวนี้มีอยู่กิ่งหนึ่ง เริ่มพลิกลูกตัวบานก็มีครับมันสิบานมาพร้อมกันดอกไล่ๆกันเอากระโซ่ยน้ำไปเรื่อยๆ สิบนาที นี่แหละ การโซ่ยน้ำ ตอนนี้ปุ๋ยบ่ได้ให้แล้วครับพี่น้องอืมยังฉีดเป็นฮอร์โมนไปก่อน อยู่นี่ฉีดเป็นกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับ ฉีดซอยครับอาทิตย์ละเทีย ถ้ามีเวลากะสักสี่หามือฉีดขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ฉีดได้ ก็ถือว่า ขัวเฮาสีใหญ่นี่เด้อครับพี่น้องเห็นพี่น้องว่าเห็นขัวใหญ่อยู่นี่บ่ได้ คือเฮาแต่งดอกแต่หน่อยเด้อครับพี่น้องแต่งแต่บักเขือพวงน้อย พอขัวเฮาสีใหญ่นี่เฮาบ่แม่นว่ามันใหญ่สิครับเฮาแต่งแต่งดอกมันนำครับบ่ให้มันมีหลาย เฮาแต่งดอกแต่งถึงสามรอบครับพี่น้องถามว่ามีโลนบ่ก็มีครับนี่ มันก็บ่โลนบ่ดอกครับกิ่งนี่ยังแพ้กับ เต็มที่นะครับสองลูก ก็เพื่อเอาลูกเดียวซ้ำครับนี่กิ่งบ่ใหญ่ กิ่งละสองลูกก็เหลือเฟือแล้วครับ ก็ขัวเขาสิใหญ่นี่เขาก็ต้องแต่งดอกมันนะครับ แต่งบ่ได้ไว้หลาย ถ้าเอาไว้หลายขัวสิเลี้ยวขัวบ่สดชื่นนะครับพี่น้อง อืม ขัวสีเล็กสีน้อย นี่ครับ ทุเรียนช่วงนี้ จะร่วงหรือจะไปอยู่ที่การให้น้ำนะครับ อืม เขาให้น้ำตอนนี้เขากับพยุงไปเรื่อยๆครับให้น้ำไม่ต้องให้ร้ายครับอยู่นี่ไม่ได้ให้ร้ายครับ ให้มาสิบนาทีสิบนาทีมากครับ ทุกวันครับช่วงนี้ อากาศมันห่อนครับพยุงไปเรื่อยๆครับ ก็เริ่มเกินเจ็ดเขียวเลยนะครับพี่น้อง นี่ กำลังสีด ฮอร์โมน กอแก้วกับแคลเซียมโบรอนเทื่อเดียวครับ สีดไปเทื่อเดียวครับครั้งเดียว สีดไปวัน สีดมาได้สองสามหมื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยว อีกสองสามหมื่นก็สีดอีกรอบนึงครับนี่ สีด อยู่นี่สีดเป็นกอแก้วนาโนครับพี่น้อง กับผสมแคลเซียมโบรอนนิดนึงแต่ว่ากะ คือสีดูอีหลีก็คือกอแก้วนี่แหละครับพี่น้องสีดเขาหน่วยเลยนี่ครับ ลูกหน่อยนี่พริกลูกนี่ละ บ่ได้ บ่ได้ใส่หยังหลายอย่างครับบ่ได้ใส่สิ่งบ่ได้ใส่หยังกับสีหยังดอกครับพี่น้องนี่แหละ แต่ว่า ช่วงนี้คือการให้น้ำครับพี่น้อง โซ่ยน้ำสิบนาที เช้าเย็นนี่แหละ พี่น้องก็สิถามว่าหัวมันใหญ่มันดีครับ นี่แหละก็คือเฮาแต่งดอกแต่หน่อย บ่ได้ว่า เอาไว้เบิดนะครับพี่น้องแต่งแต่งแต่งออกแต่งออกกะซอยมันมันก็สิขัวใหญ่ครับ สมบูรณ์นะ เพราะว่าเฮาไว้หลายเฮาก็สิ เปลืองพลังงานเปลืองอาหารครับยังหน่อยกะ กิ่งนี่ก็สิบ่เกินสองหน่วยครับนี่มันมีเป็นร้อยเพิ่นครับพี่น้องนี่ ถ้าจงดอกไว้หน่อยดอกก็สมบูรณ์ใหญ่ครับพี่น้อง อืมดอกเอาดอกไว้หน่อยดอกกะใหญ่แต่ละขัวกะใหญ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องขัวมันใหญ่เลยนี่ นี่มันก็เริ่มขึ้นรูปเขียวเลยครับพี่น้องนะ เขาก็ต่อไปเขาก็จะคัดอีกเทีนึงกาว่ามันติดแล้ว เออ มันติดแล้วเขายังคัดอีกลูกอีกเทีนึงครับ ช่วงนี้ก็ให้น้ำพยุงไปเรื่อยๆครับคือ ให้สิบนาที สิบนาทีก็คืออันให้นี่แหละครับเช้าเย็นช่วงนี้ อากาศมันร้อนครับพี่น้อง นี่ครับอีกต้นหนึ่งก็ต้นใหญ่ครับพี่น้องต้นนี้ เป็นดอกมา ดอกมาก็ มีรุ่นน้องนะครับแต่ว่าอยู่คนละงาครับนี่ แต่ว่าก็สิทดลองเอาไว้อยู่ ปีที่แล้วนี่เฮ็ดบ่สำเร็จครับ ปีนี้สิทดลองอีกอยู่ต้นนี่แหละครับ มีรุ่นอ้ายและมีรุ่นน้องสิทดลองแต่ว่า อยู่งาอยู่กิ่งเดียวกันบ่ไหวนะครับอยู่ถ้ามันมีกิ่ง เดียวๆเอาไว้อยู่สิทดลองเบิ่งปีนี้ว่าสิให้น้ำจังใด แต่ปีที่แล้วนี่เฮ็ดบ่สำเร็จครับ ตัวใหญ่สละทีมลูกทีมเบิดครับทีมน้องทีมเบิด ปีนี้สิทดลองอีกมันมีอยู่นี่ประมาณ หกเจ็ดงาครับที่มันที่มันบ่เป็นดอกรุ่นเดียวกัน ก็เรียกว่าปีนี้สิเฮ็ดทดลองเบิ่งการให้น้ำนี่ครับพี่น้อง ช่วงมันดอกบาน หางแง่ใหม่สิให้น้ำแบบใดปีนี้ก็สิทดลองเบิ่งครับ ข้างบนน่ะขึ้นลูกได้เลยครับเขียวล่ะ ขึ้นเกล็ดล่ะ ครับ นี่ล่ะ ก็คือ วิกฤตบ่วิกฤตก็ตอนนี้แหละครับการให้น้ำนี่แหละครับพี่น้อง ให้น้ำพยุงไปเรื่อยๆปีนี้ก็ดันออกน้ำต้นเลยนะครับพี่น้องพี่ล่ะ ดอกออกน้ำต้นเลย นี่ครับ ออกน้ำต้นกับเอาไว้ซื้อหรอครับติดก็เอา บ่ติดก็สร้างมันครับ คือมันออกมากก็เอาไว้นะครับ ลองเบิง ลองเบิงได้หลายอย่าง พอเทียมมันติดคือถนนนี่ครับพี่น้องเวลา บางเครื่องขึ้นลูกเขียวแล้วครับพี่น้องขึ้นลายละ ก็คือการให้น้ำ ก็อีกประมาณนี้ก็ให้ช่วงนี้ก็ให้น้ำไปสิบนาทีนะครับเช้าเย็น ก็อีกประมาณอยู่ประมาณมือสองสามมือนี่ก็สิเพิ่มเป็นสิบห้านาทีครับ เพราะว่าขึ้นเจ็ดแล้วก็สิเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆครับสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับค่อยขึ้นไป หลังจากหางแง่เข้าใหม่แล้วครับเขาก็คอยเพิ่มน้ำไปอย่าไปเพิ่มเท่าเดียวครับ เดี๋ยวทุเรียนสิช็อกครับอืม ย่านช็อกย่านลวนนะครับพี่น้อง เพิ่มได้เท่าละหน่อยครับ สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับคอยเพิ่มไปเรื่อยๆไปให้แบบลืมเลยกะย่านย่านโลนนะครับพี่น้อง ย่านล่วง การให้น้ำนี่ก็คือ ตัวหลักเลยแหละครับ ตัวหลักการให้น้ำครับตั้งแต่ทุเรียนเป็นดอกมาเสียวดอกอยู่กับน้ำเบิดครับ ทุเรียนเขาเสียดอก ดอกมาหน่อยมาหลายก็อยู่กับขึ้นน้ำครับพี่น้อง ดอกบ่มากก็อยู่กับน้ำครับพี่น้องเข้าให้น้ำให้เลี้ยงแบบมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เบิ่งว่าต้นนี่ปีนี้สิซ้ำใดนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันมีต้นหนึ่ง ที่ กำลัง ขึ้นน้ำ สิบนาทีครับ ช่วงนี้ให้สิบนาทีเช้าเย็นครับพี่น้อง ว่านี้ การให้น้ำนี่บ่ต้องไปซีเรียสกับเขาเด้อครับพี่น้อง นี่ม่วนนี่ บ่ต้องไปซีเรียสกับเขา ว่าเขาให้สิบนาทีเขาสิอิ่มบ่ครับอิ่มคือเก่าครับเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้เขาเน้นดูแลตัวดีครับพี่น้องอืม ตัวนี้เขาดอกมันหลาย ก็บ่ยากเขาแต่งดอกครับ นี่ครับเห็นบ่ ดอกมันหลายนี่เขาแต่งออกนี่เอาออกซ้ำนี่ นี่ครับเลี้ยวเฟียแล้วนี่นี่ครับ เลี้ยวเฟียละหลายแล้ว เอาไว้หลายกับขัวน้อยครับนี่ นี่แต่งออก อิ่มครับสมบูรณ์ดอกน้อยๆนะสมบูรณ์ครับ ตัวนี้ก็ สีด กอแก้วไปข้างหนึ่งครับพี่น้องสีดเขาดอกเขาหน่วย นี่แหละครับสีดเขาช่วงหางแง่ไหม้นี่แหละครับบำรุง น้ำกับพยุงไปเรื่อยๆครับพี่น้องอย่าอย่าไปขึ้นเท่เดียวเลยครับพี่น้อง การให้น้ำ ช่วงหางแง่ไหม้ อย่าไปขึ้นเท่เดียวครับ บ่แม่นว่าหางแง่ไหม้แล้วขึ้นรูปเขียวอัดน้ำเลยครับ แต่ว่าก็แล้วแต่สูตรนะครับสูตร ซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ขึ้น สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีขึ้นไปเรื่อยๆครับเพิ่มไปเรื่อยๆเท่าละหน่อย แต่ว่าให้สม่ำเสมอครับพี่น้องช่วงนี้พยุงนะ การให้น้ำก็โซ่ยไปเรื่อยๆพยุง พอหยันมันรุดล่วงนะครับพี่น้อง เพราะว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ก็อยู่กับการให้น้ำนะครับพี่น้อง ทุเรียนแปลงนี่ปลูกเดี๋ยวพี่น้องสิถามว่าปลูกจังไหนครับแปดคูณแปดครับพี่น้อง แปดคูณแปด หาปีกว่าจอดกันแล้ว บ้านก็มีสลับฟันปลานะครับพื้นที่เข้ามาหลาย มีสลับฟันปลามันก็เลยหนาครับพี่น้องนี่แหละ สลับฟันปลา วันนี้ก็ ดอกมะเขือพวง มะเขือเขาเอิ่นว่ากำไลกันว่าอะไรนะครับรุ่นนี้กำไลนะเอิ่นคนเอิ่นกำไล ผู้ลงคนเอิ่นมะเขือพวง สิสิเริ่มสีใหญ่นะครับพี่น้องนี่แหละ ให้น้ำ อยู่นี่น้ำนี่เป็นน้ำ บาดาลนะครับ บ่มีบ่อพักเป็นซัมเมอร์ครับ แต่จังว่าหดรอบหนึ่งบ่ได้หลายต้น หดรอบหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ต้นครับ เพราะว่าพื้นที่เฮาหน่อยบ่มีหม่องสิขุดบ่อนะครับพี่น้อง ก็ให้แบบ ดึงซัมเมอร์ขึ้นมาจาก บาดาล ดูดขึ้นมาจากบาดาลแล้วก็หดเลยนะครับพี่น้องมันก็เลย ก็ได้ได้หดนานแน่ครับ แต่ว่าส่วนนี้ก็ดึงยอดเบิดคู่ต้นนะครับเริ่มมาเนี่ยแหละล่ะยอดแดงแล้วครับ เพราะว่าใบเฮามันเสียหลายครับปีนี้เจออากาศวิกฤตภาวะร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ พี่น้องเที่ยสิได้ดอก ใบกระโลนบัดโลนหลายก็ต้องเทสเทสใบน้ำนะครับ พี่น้องปีนี้ถือว่าท้าทายไปอีกแบบหนึ่งครับ พี่น้องนี่ละม้วนนี่ดอกก็มาเต็มคูงานะครับแต่งไปรอบหนึงเลยได้นี่ เห็นว่าดอกจังซี่ครับ นี่ครับแต่งไปแล้วครับเกษตรทฤษฎีใหม่กะมาเดียดเกี่ยวกับการขึ้นน้ำนะครับมื้อนี้ว่าเฮาขึ้นน้ำจังใดให้จังใดนะครับพี่น้องหลังจากหางแย้ไหม้เฮาคอยพยุงขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องอย่าอย่าอย่าฟ้าวให้หลายเกิน เกินตั้งเทียลวงโลนครับพี่น้องเอาให้ไปเรื่อยๆบ่ผิดครับโซ่ยน้ำอ้อยน้ำขึ้นเทละหาหน้าที่เทละหาหน้าที่ก็ได้ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะฝากขอบคุณที่ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ เห็นว่าคลิปตัวนี้มีประโยชน์กะกดได้กดติดตามด้วยครับพี่น้องฝากแน่ครับส่องหน่อยๆเทคนิคกะเกี่ยวกับเพชรทุเรียนโดยเฉพาะอยู่สวนเนี่ยนะครับ มีเวลากับไปถ่ายสวนหมู่สวนพี่น้องอยู่ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาครับ ไปบ่ได้นะครับช่วงก็เอิ่นว่าหัวเลี้ยวหัวต่อครับ ทุเรียนดอกบานดอกหอมปัดดอก การให้น้ำผู้อื่นสิมาให้แค้นกับบ่ได้เลยครับ พี่น้องเขาต้องฮู้จังหวะทุเรียนเฮาคืออยู่นี่ให้เองครับ เวลาก็ต้องเป๊ะๆนะครับช่วงนี้เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ